หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสระบุรี และเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนโดยทั่วไป ซึ่งประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นั้น มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันติดปากว่า วิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปเก่าองค์หนึ่ง ที่ขุดพบอย่างบังเอิญเมื่อวันจันทร์ที่ 2 ขึ้น 12 ค่ำปีกุนเดือน 12 พ.ศ. 2502 องค์หลวงพ่อเป็นดิน ประดิษฐานอยู่ที่บนคลองระพีพัฒน์ทิศตะวันออก เมื่อครั้งนั้นคลองระพีพัฒน์ขุดในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อมาได้มีคนงานชลประทานประตูน้ำพระเอกาทศรถมาขุดดินบริเวณนี้ ไปถมซ่อมแซมตามตลิ่งน้ำที่น้ำเซาะพัง ขุดดินไปหลายวันแล้วจนถึงองค์หลวงพ่อ ซึ่งเป็นดินที่แข็งมาก คนงานขุดดินไม่เข้า จึงได้ขุดดินไปรอบๆ เท่าที่ขุดได้ ต่อมาดินก็ได้แตกเป็นรูปองค์พระ ไม่มีใครคาดคิดว่าเป็นองค์หลวงพ่อ ชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็มามุงดูกันจำนวนมาก บางคนก็พูดว่าเป็นพระพุทธรูปมาเกิด บางคนก็คิดว่าคนงานชลประทานปั้นขึ้นมา ในปีพุทธศักราช 2505 ทางการชลประทานมีคำสั่งให้เอารถขุดปราบทาง ทำถนนบนคันคลองจากท่าหลวงถึงอำเภอหนองแค ระหว่างถึงองค์หลวงพ่อ รถได้ขุดไปรอบๆ ฐาน เกือบจะถูกองค์หลวงพ่อ ก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ฟ้าได้ผ่าลงมากลางแจ้ง ทั้งที่ท้องฟ้าก็ปราศจากเมฆฝน คนขับรถรีบหยุดรถและกระโดดลงมากราบขอขมาอภัย แล้วรถก็ไม่กล้าขุดใกล้องค์หลวงพ่ออีกต่อไป ทำให้ถนนบนคันคลองระพีพัฒน์ต้องเบี่ยงหลบองค์หลวงพ่อดังที่เห็นในปัจจุบัน ปัจจุบันวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐาน ณ ริมคลองระพีพัฒน์ ตลาดหนองตะโล่ ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี